สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะบีบี้ก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวกันต่อนะคะเมื่อคลิปที่แล้วบีบี้ก็สอนในการเดินทางมาแล้วนะคะตั้งแต่หน้ากองทัพเรือนะคะ วัดโมลีนะคะแล้วก็เดินทะลุตอกซอกซอยมาเรื่อยๆแล้วก็พามาเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนในย่านแถวๆนี้แล้วจนมาถึงวัดกัลยาณมิตรนะคะคลิปนี้พามาเที่ยวกันที่วัดกัลยาณมิตรนะคะมากราบไหว้สักการะหลวงพ่อโตซำปอกงกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของวัดกัลยาณมิตรวรวิหารนะคะก็เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารเจ้าฟ้าเจ้าพระยานิกรบดินทร์นะคะโตกัลยาณมิตรบุตรพระชัยวาลีนะคะมันแซ่อึ้งเมื่อครั้งมีบรรดาศักดิ์เป็นพระยาราชสุภาวดีเจ้ากรมพระสุรัตวดีกลางได้อุทิศ บ้านพร้อมที่ดินและได้ซื้อที่ดินนะคะบริเวณใกล้เคียงที่เรียกว่าหมู่บ้านกุฎีจีนนะคะเพิ่มเติมสร้างเป็นวัดเมื่อปีพศสองสามหกแปดในรัชกาลที่สามแล้วถวายเป็นพระอารามหลวงได้พระราชทานนามว่าวัดกัลยาณมิตรนะจ๊ะ ในภาย เดียวกันนะคะรัชกาลที่สามนะคะก็ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระวิหารหลวงและพระประธานค่ะนี่คือข้อมูลคร่าวๆของวัดกัลยาณมิตรนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป <laughs> ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าทางด้านนี้ได้ไหมอ่ะเพราะเขายังเปิดอยู่ในด้านนี้ นะคะ ป่ะ เข้าไปกราบไหว้สักการะหลวงพ่อโตซำปอกง <laughs> ถ้าอ่านผิดขออภัยนะพอดีเราก็ไม่ค่อยได้แม่นในเรื่องของภาษาไทยไม่ได้เก่งมาก โอ้สวยสวย ไป ต่อ อันนี้เขาน่าจะ ปฏิสังขรณ์วัดกัลยานะ นะน่าจะมีการปฏิสังขรณ์ ก็เลย พามาเดินดูกันคร่าวๆตรงนี้นะคะ เนี่ยเขาน่าจะปรับปรุงอะไรค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวบีบี้พาไปเดินตรงทางริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเพราะว่าได้ข่าวมาว่าเขาเปิดใหม่แล้วใช่ไหมริมแม่น้ำเจ้าพระยาอืม นะ เหนื่อย ถามว่าร้อนไหมร้อน พูดกับใคร พูดกับคนที่ดู <laughs> ถ้าคนที่ดูถามว่าร้อนไหมคะ ร้อนมาก นี่เดี๋ยวเรามากราบไหว้กันนะคะ ทำบุญสักการะนะคะ พระพุทธไตรรัตนนายก หรือว่าหลวงพ่อโตซำปอกงนั่นเอง นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ วัดนี้จะเงียบกว่าวัดอรุณ เมื่อกี้เราไปวัดอรุณคนเยอะ เดี๋ยวบีบี้ขอกราบไหว้สักการะบูชาก่อนนะ เพื่อนๆคะ อันนี้บีบี้ก็ได้ไปใส่หยอดเหรียญนะคะ ถวายนะคะ เพื่อนำธูปเทียนแล้วก็นำเทียนมาหล่อไหว้นะคะ ไป สวดตามบีบี้นะคะ อันนี้คือคาถาชีลบัญชรนะคะ ตั้งนะโมสามจบค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คาถาบูชาพระ อันนี้ค่ะคาถาบูชาพระพุทธไตรรัตนนายกหลวงพ่อโตซำปอกงนะคะ ที่อยู่ณวัดกัลยาณมิตรแห่งนี้นะคะ ก็มากราบไหว้บูชาท่านค่ะ บีบี้ก็มาไหว้ธูปเทียนตรงนี้แล้วนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันเข้าไปด้านในกันนะคะ โอ้ my god ใหญ่มาก ทองอร่ามเพื่อนๆคะ ตรงนี้ก็คือพระพุทธไตรรัตนนายกนะคะ ซึ่งแบบ โห ท่านแบบใหญ่นะคะ สูงใหญ่เหลืองอร่ามมาก คือแบบมองแล้วแบบดูมีความเป็นโชคเป็นลาภ แล้วก็มีความเป็นทองนะคะ เหมือนเรามาเที่ยวกันที่วัดจีนน่ะ เพราะว่าวัดเนี้ยวัฒนธรรมเขามาจากรากฐานของจีนนะคะ เป็นวัดที่ไม่ได้มีช่อฟ้าใบละกาหางหงส์เนาะ ไม่ได้เหมือนวัดไทยอะค่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นที่ถวายนะ ก็จะมีทั้ง เอ่อ ผ้าห่มนะคะ แล้วก็เป็นผ้าจีวรนะคะ แล้วก็มาใส่ในตู้บริจาคนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ข้าวสารถุงละหนึ่งร้อยบาท วันนี้บีบี้ก็จะมาทำบุญนะคะ ซึ่งบีบี้จะไม่บอกว่าทำอะไรนะคะ เพราะว่าการทำบุญเราอยู่ที่ใจเนาะ เราไม่ต้องบอกใครให้รู้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็อยู่ภายในนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ เซียมซี นะเพื่อนๆ สามารถมา เซียมซี กันได้ แล้วก็มาตีระฆัง <laughs> เพิ่งออกมาใน โอ้ องค์รูปพระ เอ่อ หลวงพ่อโตใหญ่มาก นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปตรงไหนกันต่อดี เมื่อกี้เราเห็น เออ เห็นวัดพระปรางวัดอรุณด้วยอ่ะ เมื่อกี้เราไปวัดอรุณกันมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราไปตรงแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย อุ๊ย เดี๋ยวเราไปโตเกียวลุงเขายังอยู่ เงียบๆนิดนึงนะ เมื่อกี้ที่เราได้เข้าไปฟังพระท่านสวดมานะคะ ก็คือเป็น เอ่อ การสวดของพระนะคะ เมื่อกี้บีบี้ยังเห็นโตเกียวคุณลุงคนนั้นเขายังขายอยู่อะนะคะ ตอนที่เคยมารอบแรกเนาะ ไป อันนี้ก็บริเวณภายในของวัดกัลยาณมิตรนะคะ ซึ่งจะมีตรงที่บีบี้ไปมาเมื่อกี้ค่ะ องค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ๆอ่ะ เหมือนเขากำลังจะปฏิสังขรณ์หรือว่าทำอะไรต่อเติมใหม่ก็ไม่รู้ แต่เขาก็สามารถที่จะเปิดให้เข้าไปได้ เพราะว่าเข้าไปไหว้องค์เนาะ องค์โต องค์หลวงพ่อโต นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำ ป่ะเดี๋ยวเราไปด้านนอกกันนะคะ โอ้ นี่เราเห็นวัดโพอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ที่บีบี้บอกว่าเราต้องข้ามเรือข้ามฟากไปวัดโพได้นะคะ ไป นี่ สวยงามมากวัดกัลยาณมิตร ซึ่งวัดกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นวัดที่ไม่ได้มีช่อฟ้าใบลากาหางหงส์เพราะว่าวัดนี้เขามาจากการมาจากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ วัฒนธรรมจีนนะคะ รากฐานของเขามาจากวัฒนธรรมจีนที่มาสร้างอยู่ที่ในประเทศไทยนี้นะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามแล้วอ่ะ อืม นานนะ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นโรงเรียนวัดกัลยาณมิตรนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือวัดกัลยาณมิตรค่ะ เขาก็กำลังก่อสร้างอยู่ ไป เขากำลังก่อสร้างอยู่ข้างในเนี่ยที่บีบี้ได้เข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อโตองค์โตเลยนะ อืม ป่าตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราก็จะมาปิดคลิปกันตรงนี้แล้วเราก็จะพาเพื่อนๆเดิน ทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เพิ่งเปิดมาใหม่นี้นะคะ เห็นหลายๆช่องมากันแล้ว เดี๋ยวเรามากันบ้าง โอ้นกเต็มเลย ข้างหน้านั้นก็จะเป็นสะพานพุทธ เลยไปตรงนั้นก็จะเป็นวัดประยุรวงศาวาส เดี๋ยวเราจะเดินทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยานี้เพื่อลัดไปวัดประยุรวงศาวาสแล้วก็ไปสะพานพุทธกันนะคะโหเห็นตึกในเมือง โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะบีบี้ก็ต้องขอปิดคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ทริปของบีบี้มาเที่ยวกันแถวย่านฝั่งธนนะคะ มาเที่ยวในวัดวาอารามที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยนะคะ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยต่างกันก็อยากจะมากันที่นี่ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ มีอะไรเข้ามาคอมเมนต์กันค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้นกเต็มเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเรือ น่าจะเป็นร้านอาหาร สวัสดีค่ะ ปิดกันที่นี่เลย